ตอนนี้ก็จะมาประกอบนะครับ ชุดวาล์วไอดีไอเสียนะครับของรถ MSX นะครับ อันนี้ก็ผมก็แยกออกมาหมดแล้วนะครับก็จะสอนแบบประกอบเข้าไปนะครับแต่ละชิ้นนะครับ ทีนี้ก่อนจะใส่ซีลกั้นวาล์วนะครับก็จะมีแหวนนะครับตัวหนึ่งนะครับ หน้าต่างนี้นะครับก็เอาฝั่งนะครับที่มีบูทตรงนี้นะครับขึ้นมาข้างบนนะครับก็ใส่ลงเข้าไปนะครับในร่องนะครับให้ไปอยู่ในร่องนะครับ นี้นะครับอีกด้านหนึ่งก็เหมือนกันนะครับ ก็จะมีแหวนนะครับรองนะครับใส่ลงไปนะครับ ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ ทีนี้ก็ซีลกั้นวาล์วนะครับหยอดน้ำมันก่อนนะครับตรงร่องครับวางไว้แล้วก็หยอดอีกตัวนะครับ ทีนี้ก็ใส่ซีลกั้นวาล์วนะครับเข้าไปนะครับเอาฝั่งนี้ลงนะครับ ถ้าเข้าแล้วครับมือกดเข้าไปนะครับเบาๆนะครับ ก็จะอยู่อย่างนี้นะครับอีกด้านนึงก็เหมือนกันนะครับ ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับทีนี้วาล์วนะครับหลอดวาล์วนะครับหยอดน้ำมันก่อนนะครับตรงนี้นะ นี่ก็ใส่วาล์วเข้าไปนะครับ ไอเซียนะครับ แล้วก็ไอดีนะครับ แล้วก็ใส่ยางนะครับค้ำไว้อย่างนี้นะครับนี่คือมือพิเศษนะครับสั่งมาจาก TikTok นะครับสนใจก็ สามารถเข้าไปรู้ได้นะครับ ต่อมาก็ใส่เข้าไปนะครับยางปั๊บนะครับแล้วพลิกมาอย่างนี้นะครับ สปริงมัน ทีนี้ก็ใส่สปริงลงไปนะครับปึ๊บนะครับ ต่อมาเน็บวาล์วนะครับใส่เน็บวาล์วเข้าไปตรงแหวนก่อนนะครับ ใส่เน็บวาล์วเข้าไปนะครับหยอดน้ำมันนิดเล็กน้อยนะครับปึ๊บนะครับแล้วก็วางลงไปอย่างนี้ แล้วก็ใช้เครื่องมือตัวนี้นะครับที่มีสปริงกดตรงนี้นะครับกดลงไปนะครับจับฝาไว้ให้แน่นนะครับแล้วก็กดลงไปตรงๆนะครับ แบบนี้นะครับนี่ก็เข้าสุดแล้วนะครับง่ายมากนะครับไม่ยากครับแล้วก็หันมาอีกด้านหนึ่งนะครับปึ๊บนะครับ ใส่สปริงครับลงไปนะครับ แล้วก็ แหวนรองเน็บวาล์วนะครับ แล้วก็ใส่กิ๊บนะครับ เน็บวาล์วนะครับ ปั๊บนะครับทีนี้ก็วางลงไปนะครับ หยดน้ำมันนิดนึงนะครับแล้วก็จับไว้ให้แน่นนะครับแล้วกดลงไปตรงๆนะครับ ประมาณนี้นะครับง่ายมากนะครับ ต่อมานะครับหันมาอย่างนี้นะครับแล้วก็ข้อลูกเปรี้ยวนะครับหยดน้ำมันนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ ใส่เข้าไปนะครับเพิ่มครับ นี่ก็เข้าสุดแล้วนะครับ ก็จะอยู่อย่างนี้นะครับ ทีนี้ตัวกระเหลืองว่านนะครับ ก็จะมีลูกปืนนะครับตัวนี้นะครับใส่ลูกปืนเข้าไปนะครับก็หยดน้ำมันครับเพิ่มนะครับ ก็จะมีเขียนอยู่นะครับ I นะครับ I ก็หมายถึง ID นะครับถ้าเป็นตัวนี้นะครับ E นะครับก็จะเป็น I เสียนะครับอันนี้ผมก็จะใส่ฝั่ง ID เข้าไปก่อนนะครับก็ใส่เข้าไปอย่างนี้นะ ใส่ระหว่างร่องนี้นะครับเพิ่มนะครับเข้าไปนะครับ แล้วก็ ต่อมานะครับแกนนะครับสลักนะครับสลักนะครับหยดน้ำมันนะครับเพิ่มนะครับเอาตัวสั้นนะครับตัวสั้นจะเป็น ID นะครับ แหย่ลงไปนะครับให้พอดีกับลูกกระเดือกวาล์วนะครับ ใส่เข้าไปอย่างนี้นะเพิ่มนะครับก็จะอยู่ที่